بسم الله الرحمن الرحيم.
พี่น้องผู้ร่วมอีหม่านและศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ทรง สร้างพวกเรามา ในฐานะที่เราเป็นมนุษย์คนหนึ่ง สิ่งหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้กำหนดให้กับพวกเรา และให้เราเหล่านั้นเป็นบุคคลที่มีความนอบน้อม ยอมจำนน ต่อดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อใดก็ตามที่บ่าวคนหนึ่งได้ละเมิด เมื่อใดก็ตามที่ ผู้ศรัทธานั้นได้กระทำในสิ่งที่เป็นความผิด สิ่งที่อัลลอฮ์เรียกร้อง สิ่งที่อัลลอฮ์บอกเตือน กับพวกเรานั่นคือการสารภาพในสิ่งที่เราได้กระทำลงไป ยอมรับ ว่าสิ่งนี้ ฉัน ได้ละเมิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือหนึ่งในลักษณะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เรียกร้องบรรดาผู้ศรัทธาบรรดาผู้ที่เป็นมุสลิมทั้งหลาย ว่าเมื่อใดก็ตามที่เราได้ละเมิดต่ออัลลอฮ์ได้กระทำผิดได้กระทำบาป ไม่ว่าจะเป็นบาปอะไรก็แล้วแต่ คุณลักษณะของคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์คือคนนั้นจะต้องยอมรับว่าเขานั้น ได้กระทำบาปกับอัลลอฮ์ ว่าเขาคนนั้นไม่เคยมาละหมาดเลยในตลอดชีวิตของเขา ว่าเขาคนนั้น ได้กระทำชีริกต่ออัลลอฮ์ นี่เป็นหนึ่งในลักษณะที่ เราจะต้องมีความละอายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า วะอาคารูนะอ์ตะรฟูบิซุนูบิฮิมคอละตูอามัลันซอลิฮะวะอาคาระซัยยิอะฮ์อัซัลลอฮุอัยยะตูบะอะลัยฮิมอินนัลลอฮะ กอฟูรุรเราะฮีม อัลลอฮ์บอกว่ามีมนุษย์กลุ่มหนึ่ง มีชนกลุ่มอื่นที่เขาเหล่านั้นได้สารภาพบาปของพวกเขา โดยที่พวกเขาเหล่านั้นได้ประกอบคุณงามความดีปะปนกับความชั่ว และหวังที่จะให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อภัยโทษให้แก่พวกเขา แท้จริงแล้วอัลลอฮ์นั้น ผู้ทรงอภัยโทษผู้ทรงเอ็นดูเมตตาเสมอ ฉะนั้นท่านพี่น้องครับ ให้เรารู้เถิดว่า บรรดานบีต่างๆก่อนหน้าพวกเรา พวกเขาเหล่านั้นเป็นผู้รับสารจากอัลลอฮ์ เป็นผู้ที่ได้รับการคัดเลือกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่เมื่อใดก็ตามที่พวกเขาเหล่านั้นบรรดานบีได้กระทำความผิด พวกเขาก็สารภาพบาปต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตั้งแต่ท่านนบีอาดัมกับท่านหญิงฮาวะ ในสำนวนที่ดุอาที่เรารู้กันว่ากอลาร็อบบะนาซอลัมนาอันฟุสนาวะอิลลัมตัฆฟิรลานาวะตัรฮัมนาลานะกูนันนะมินัลคอซิรีน เมื่อทั้งสองพี่น้องครับ บอกว่าโอ้อัลลอฮ์พระเจ้าของเรา เราได้อาธรรมต่อตัวเราเอง หากแม้นว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่อภัยโทษให้กับเรา ไม่เมตตากับเราแล้ว แน่นอน เราก็จะเป็นคนอยู่ในกลุ่มคนของคนที่ขาดทุน นี่คือสำนวนดุอาที่เรามักได้ยินกันอยู่เป็นประจำคือดุอาของท่านนบีอาดัมกับท่านหญิงฮาวะ อันเนื่องมาจากการสารภาพบาป ของทั้งสอง ที่เขาเหล่านั้น ได้กระทำโดยกับการล่อลวงของชัยฏอน ท่านพี่น้องครับท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม เคยไปพลั้งมือทำให้ชาวบันิอิสราเอลเสียชีวิต ไม่มีเจตนาที่จะไปฆ่าเขา จนเป็นสาเหตุทำให้ท่านนบีมูซาต้องอพยพจากดินแดนมัดยันนะครับจากดินแดนที่ฟาโรห์คุ้มครองอยู่นั้นออกไปยังเมืองมัดยัน นะครับ และสุดท้ายท่านนบีมูซาก็บอกกับเราบอกว่ากอลร็อบบีอินนี ซอลัมตุนัฟซีฟักฟิรลีฆอฟรละฮูอินนะฮูวัลกอฟูรุรเราะฮีม ดุอาขออภัยโทษของท่านนบีมูซา ที่เคยไปฆ่าชายคนหนึ่งโดยที่ไม่มีเจตนา บอกว่าโอ้อัลลอฮ์ฉันเนี่ยได้อาธรรมต่อตัวเอง ฟักฟิรลีขอให้อัลลอฮ์นั้นได้อภัยโทษให้กับฉัน และอัลลอฮ์ก็อภัยโทษให้กับเขา ท่านนบียูนุสอะลัยฮิสสลาม ออกจากหมู่บ้าน ออกจากกลุ่มชนที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้มีการเผยแพร่ศาสนาแต่ด้วยกับความดื้อดึงความโอหังการไม่เชื่อฟังท่านนบียูนุส ท่านนบียูนุสหนีออกจากหมู่บ้าน โดยที่ไม่ได้รับคำสั่งจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งนบียูนุสก็คิดว่าการกระทำแบบนี้เป็นสิ่งที่ถูกแล้วพี่น้องครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านนบียูนุสถูกปลาวาฬกลืนเข้าไป อยู่ในนั้นเป็นเวลา40วัน และดุอาที่เราได้ยินกันอยู่ก็คือดุอาของท่านนบียูนุสที่บอกว่าลาอิลาฮะอิลลาอันตะ ซุบฮานะกะอินนีกุนตุมินัลซอลิมีน เป็นดุอาสารภาพความผิด ของท่านนบียูนุสอะลัยฮิสสลาม ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มหาบริสุทธิ์มีแด่อัลลอฮ์แท้จริงแล้วฉันนั้นเป็นคนหนึ่งในบรรดาผู้ที่อาธรรมทั้งหลาย กษัตริย์บินกีส ท่านนบีสุไลมานเชื้อเชิญให้มายัง อาณาจักรของท่านนบีสุไลมานในขณะนั้นราชินีบินกีสในเมืองซาบะ ในประเทศเยเมน กราบไหว้บูชาดวงอาทิตย์ แต่พอนางได้เห็นความยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้มอบให้กับท่านนบีสุไลมานอะลัยฮิสสลาม นางก็บอกกับท่านนบีสุไลมานบอกว่ากอลัตร็อบบิอินนีซอลัมตุนัฟซี วะอัสลัมตุมะอาสุไลมานลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ราชินีบินกีสยอมรับว่าตัวเองนั้นได้อาธรรมต่อตัวเอง จากการกราบไหว้สิ่งที่เป็นดวงอาทิตย์ ยอมรับสารภาพแล้วก็ว่าอัสลัมตุและยอมรับยอมจำนนต่อท่านนบีสุไลมานเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียว ผู้เป็นเจ้าแห่งสากลโลก ท่านพี่น้องครับเรื่องราวที่ผมยกมาให้นั้น นี่คือบรรดานบีบรรดาคนที่ยิ่งใหญ่คนที่เขามีอำนาจมากมายแต่เมื่อเขาทำผิด เขาสารภาพในสิ่งที่เขาทำ เขายอมรับต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งพี่น้องครับ ตราบใดก็ตามที่เราทำผิดพี่น้องครับ เราต้องยอมรับ และก็สารภาพบาปนั้นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะว่าในวันกิยามะฮ์ในวันที่เรานั้นจะไปเห็นบัญชีของเราเห็นบันทึกของเราเป็นวันที่การสารภาพบาปของเรานั้นจะไร้ประโยชน์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกลักษณะของมนุษย์ในซูเราะห์อัลมุลก์บอกว่า ฟะตะรฟูบิซัมบิฮิมฟะซุฮกัลลิอัศฮาบิสซะอีด พวกเขาเหล่านั้นยอมสารภาพในความผิดของพวกเขา แต่มันห่างไกลเสียเหลือเกินแล้วสำหรับชาวนรก นี่คือลักษณะของมนุษย์พี่น้องครับ คนที่ปฏิเสธคนที่ไม่เชื่อ เขาจะยังปฏิเสธจนถึงวันกิยามะฮ์จนกว่าเขาจะได้เห็นบันทึกจนกว่าเขาจะได้เห็นบทลงโทษ เหมือนกันแหละครับพี่น้อง ถ้าเราทำผิดเนี่ยแล้วไม่มีหลักฐานเนี่ย เราก็ไม่ยอมรับ เราจะทำอะไรมาก็แล้วแต่ใครจะกล่าวอ้างว่าคนนั้นทำอย่างไรมา เราก็จะไม่ยอมรับในสิ่งที่เราทำ นี่คือลักษณะของมนุษย์ จะยอมรับก็ต่อเมื่อ มีบันทึกมามีหลักฐานมามีพยานมา มีคนรู้เห็น ในวันกิยามะฮ์ก็เช่นเดียวกันพี่น้องครับ เขาเหล่านั้นจะไม่ยอมรับความผิดของพวกเขาจนกว่าเขาจะได้เห็นบทลงโทษ